คนราศีเมษนะคะ ได้ไพ่ The Fool นะคะได้ไพ่ The Fool นะลันลาสบายๆนะคะ คนราศีเมษนะสัปดาห์นี้จะไปไหนเนี่ยเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าจะไปไหนจ๊ะนะมีเกณฑ์เดินทางแบบปัจจุบันทันด่วน มีเกณฑ์เดินทางแบบไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัว นะคะ แล้วไพ่ใบนี้มาเขาบอกว่า นะออกจากบ้านบ้าง นะออกจากบ้านบ้างนะไปสูดอากาศบ้าง นะคะอย่านั่งทำงานจนเพลินเนาะ เคล็ดลับใบไพ่ใบนี้ก็คือออกจากบ้านบ้างนะคะ โอเคเดี๋ยวบางคนกำลัง นะกำลังลาพักร้อน นะคะกำลังไปเที่ยว นี่นะคะ โอเคไพ่ใบต่อไป ได้ไพ่ พระ นะบางคนก็ไปถือศีลนะนี่กำลังจะไปถือศีลกำลังจะไป บวชพราหมณ์เลยอะไรประมาณนั้นนะคะ โอเค <coughs> นะคะ บางท่านก็ไม่ได้ไปไหนนะบางทีก็อยู่บ้าน นะมีคนมาหา นะมีคนเอาข่าวดีมาหา นะบางคนรอข่าวดีก็มีเกณฑ์ได้ข่าวดี มาดูเรื่องงานของคนราศีเมษนะคะสัปดาห์นี้ยังคงไปได้เรื่อยๆนะยังคงไปได้เรื่อยๆ นะในเรื่องของงานหากมีปัญหาเกี่ยวกับงานผู้หลักผู้ใหญ่นะปรึกษาผู้ใหญ่ปรึกษาผู้รู้ถ้ามีปัญหาเรื่องงานนะ นะงานทุกอย่างแก้ไขได้แต่คนราศีเมษช่วงนี้ นะไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรไม่ค่อยได้รับความช่วยไม่ค่อยได้รับความร่วมมือนะไม่ค่อยได้รับความร่วมมือจาก ลูกน้องหรือบริวารอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเป็นคนใจดีก็ได้ นะดังนั้นนะคะต้องโหดนิดนึงนะ นะคะบางทีนะกับลูกน้องหรือกับบริวารนี่ก็ต้องเข้มงวดหน่อย นะคะ ถามว่าคนทำงานประจำงานยังคงไปได้อยู่ นะคะส่วนคนว่างงานหรือตกงานจะได้งานเขาเรียกอะไรอ่ะยังไม่ได้งานประจำนะได้งานฟรีแลนซ์นะได้งานฟรีแลนซ์ได้งานทำเป็นช่วงเวลาหรืองานเป็น job อะไรประมาณนั้นจะได้แบบนั้น นะคะ คนค้าคนขาย ยังไปได้เรื่อยๆยังไปได้เรื่อยๆนะคะ การเงิน มีใช้ นะมีใช้ไม่ขาดมือนะคนราศีเมษช่วงนี้เงินเข้าดีนะแต่จะเป็นคนที่ใช้เงินเก่ง นะมีใช้แต่ไม่ค่อยมีเก็บ จริงปะ นะคะ เวลามีปัญหาเรื่องเงินเนี่ยนะมันรู้สึกว่ามีคนช่วยเหลือ นะคะแต่ถ้าจะเก็บเองเนี่ยคนช่วงนี้รู้สึกว่าเก็บยากนะคะพอวิ่งได้เงินก้อนมาแล้วเนี่ยมันก็มีเหตุจะต้องจ่ายออกไปประมาณนั้น นะคะ หรือถ้าช่วงนี้มีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองก็ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ นะคนที่คุณเคารพนับถือหรือคนที่คุณยังเครดิตดีกับเขา เขายังยินดีที่จะช่วยเหลือคุณนะคะ อ่ะต่อไปค่ะในเรื่องของ ความรัก ในช่วงนี้นะคะ ให้คุณเตือนคนรักของคุณอย่าไปยุ่งเรื่องคนอื่นอย่าไปยุ่งเรื่องชาวบ้าน นะคะ ระวังจะมีคดีความ หรือบอกอาจจะมีเรื่องมีราว นะกับเพื่อนร่วมงานนะต้องเตือนคนรักคุณหน่อย นะคะ ถ้าเป็นเรื่องของคนอื่นไม่ต้องมายุ่ง นะคะหรืออีกในหนึ่งคนรักของคุณนะคะกำลังจะเขาเรียกอะไรมีคดีความ นะคะหรือมีเรื่องไม่สบายใจมีเรื่องเดือดร้อนมีเรื่องต้องตัดสินใจเนี่ยช่วงนี้ นะคะถ้าเราเป็นคนรักของคนราศีเมษเราควรให้กำลังใจคนรัก นะคะอย่าพูดถากถางอย่าพูดทำอะไรที่ทำให้เขาน้อยอกน้อยใจนะเราควรเป็นกำลังใจให้กับเขา นะอะไรที่ช่วยเหลือเขาได้ก็ช่วยเหลือเขานะคะเป็นกำลังใจให้ก็ดีหรือให้คำแนะนำในส่วนที่คุณสามารถช่วยเขาได้นะคะ ส่วนคนโสด มีคนมาให้เลือกเยอะ นะมีคนมาให้เลือกเยอะ นะคะช่วงนี้นะคะสำหรับคนราศีเมษ นะคะถามว่า ถึงเวลาจะเลือกใครหรือยังยังนะ ยังลันลาเนี่ยเพราะเจ้าชะตาได้ไพ่เดอะฟูเนี่ย ยังลันลายังรักษาชีวิตโสดยังไม่อยากมีใครเข้ามาอยากได้เพื่อนเที่ยวอยากได้เพื่อนกิน นะคะแต่ยังไม่อยากได้แฟนอะไรประมาณนั้นลักษณะจะเป็นแบบนั้นนะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพ นะคะขาหัวเข่าข้อเท้าไหล่ หลังไหล่ข้อมือนะจะมีอาการปวดจะมีอาการอักเสบ นะคะท่านใดที่ไม่ถูกกับหมากับแมว นะคะท่านใดที่ไม่ถูกกับน้องหมาน้องแมวนะคะระวังมันจะกัดนะระวังโดนหมากัดนะ ระวังโดนหมากัดระวังโดนแมวข่วนเนี่ยต้องระวังนะถ้าคุณไม่ถูกกับหมาแมวนะคะ โอเคอ่ะต่อไปค่ะสำหรับในเรื่องของ สีเสริมเดี๋ยวกันนะ สีเสริมดวงเนาะ สีเสริมดวงของคนราศีเมษในสัปดาห์นี้ให้ใช้แดงให้ใช้ขาวหรือเขียวก็ได้ เป็นสีเสริมดวงของคุณนะคะวันดีเรื่องงาน นะถ้าวันดีติดต่อเรื่องงานเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะก็จะมีวันที่27 27 28 29ดี นะคะส่วนในเรื่องของเงินเงินทองทองและความโชคดีนะก็จะมีวันที่30 1แล้วก็2นะคะ30 1แล้วก็2เป็นวันดีเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องความโชคดี นะคะอ่ะต่อไปค่ะในด้านของสื่อนะคะวันที่1นะคนราศีเมษได้ไพ่เสี่ยงทายหมายเลข7นะคะทะเบียนรถ กับหมายเลข17นะ7กับ17นะคะ นะไพ่เสี่ยงทายของคุณประจำวันที่1ตุลาสื่อของคุณมาจากทะเบียนรถ ที่คุณนั่งอยู่เป็นประจำ รถที่เป็นชื่อคุณก็ได้ ถ้าไม่มีรถส่วนตัววันที่คุณซื้อลอตเตอรี่ ตั๋วรถเมล์ ตั๋วเครื่องบินถ้าเดินทางตั๋วเรือ นะคะ พร้อมกับเลขที่บ้านเลขที่ที่ทำงานเลขที่ร้านค้าที่คุณค้าขายเป็นสื่อให้กับคุณในวันนั้นส่วนเลขหน้าไพ่7 1 8นะ71482นะคะ71482เป็นเลขหน้าไพ่ของคนราศีเมษประจำวันที่1ตุลาโชคดีค่ะ